จะเลือกซื้อแท้ง สามร้อย รุ่นไหนดี คลิปนี้จะขอสรุปข้อมูลมาให้ชมอย่างละเอียด เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจ วันนี้ทางช่อง AutoGuide Thailand ขออนุญาตมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และก่อนจะชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
แน่นอนครับ จากข้อมูลที่จะมาบอกเล่า สามารถสรุปเพื่อการตัดสินใจเลือกซื้อ New GWM Tank สามร้อย Diesel ในแต่ละรุ่นได้อย่างละเอียดดังนี้ครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่ากระแสที่มาแรงที่มียอดจดทะเบียนไปแล้วหลักพันคันทุกรุ่นได้ขุมพลังเดียวกันคือ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ที ที่ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด ดังนั้นการตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับความต้องการด้านการใช้งานนะครับ ระดับความหรูหรา และก็งบประมาณเป็นหลักนะครับ
เรามาดูตารางเปรียบเทียบ New GWM Tank สามร้อย Diesel ของทั้ง สาม รุ่นมาเทียบกันก่อน
รุ่น Pro สองจุดสี่ T ขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง รุ่นเริ่มต้นราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก่อนหน้าราคาเปิดราคามาเร้าใจเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นรุ่นเริ่มต้นที่คุ้มค่าอยู่ งั้นมาดูรุ่นนี้เหมาะกับคุณถ้า
การใช้งานหลักคือในเมือง ขับไปทำงาน รับส่งลูก หรือเดินทางบนถนนทางเรียบทั่วไปเป็นส่วนใหญ่ งบประมาณเป็นปัจจัยสำคัญ ต้องการรถ พี พี วี สมรรถนะดีในราคาที่เข้าถึงง่ายที่สุด รวมถึงไม่ต้องการออปชั่นหรูหรามาก ฟังก์ชันพื้นฐานที่ให้มาก็เพียงพอ เช่น เบาะหนังสังเคราะห์ที่ดูแลง่าย และเบาะไฟฟ้าหกทิศทาง สรุปนะครับในร่างโปรกับในรูปอะครับ เป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับคนที่อยากได้สมรรถนะและขนาดของแท้ง สามร้อย โดยจ่ายในราคาที่คุ้มค่าที่สุดครับ
สอง. รุ่นอันตรา สองจุดสี่ ที ขับเคลื่อน สอง ล้อ รุ่นกลางราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
รุ่นเน้นความหรูหราและความสบายในการขับขี่ในเมือง จ่ายเพิ่มจากรุ่นโปร หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อแลกกับความพรีเมียมและความสบายที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน รุ่นนี้เหมาะกับคุณถ้า คุณให้ความสำคัญกับความสบายสูงสุด ต้องขับรถในเมืองที่รถติดเป็นประจำ ฟังก์ชันอย่างระบบระบายอากาศและระบบนวดไฟฟ้า จะช่วยลดความเหนื่อยล้าได้มาก ต้องการความหรูหราเบาะหนังนัปป้าให้สัมผัสที่นุ่มและพรีเมียมกว่าอย่างรู้สึกได้ และถ้าครอบครัวเพื่อนๆ มีคนขับรถหลายคน ระบบ Memory Seat จะสะดวกมากในการบันทึกตำแหน่งเบาะและกระจกมองข้าง ถ้าใช้งานในเมืองเป็นหลัก ยังคงไม่ต้องการระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แต่ต้องการออปชันความสะดวกสบายเป็นรูปแบบ สรุป เหมาะสำหรับคนที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ระดับพรีเมียมในทุกวัน โดยการใช้งานยังคงเน้นบนทางเรียบเป็นหลัก
สาม. รุ่นท็อปสุด Ultra สองจุดสี่ที โฟร์ บาย โฟร์ รุ่นท็อปราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
รุ่นท็อปสุดให้ครบทุกฟังก์ชัน พร้อมสำหรับทุกการผจญภัย จ่ายเพิ่มจากรุ่น Ultra ขับเคลื่อน สอง ล้ออีก หนึ่งแสน บาท เพื่อได้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เป็นหัวใจสำคัญของรุ่นนี้ เหมาะกับคุณที่สุด ถ้า คุณเป็นสายท่องเที่ยว ชอบเดินทางไปต่างจังหวัด ขึ้นเขา หรือเจอกับเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย การมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้ความมั่นใจและปลอดภัยกว่ามาก ๆ ต้องการรถที่ทำได้ทุกอย่าง อยากได้รถคันเดียวที่ใช้ในเมืองก็ได้ ออกไปลุยก็ดี พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่นฝนตกหนักน้ำท่วมขัง มองหาความคุ้มค่าในระยะยาวตามข้อมูลของ GWM ในบ้านเราบอกว่า ลูกค้าส่วนใหญ่เลือก โฟร์ ดับเบิลยู ดี เพราะมองว่าส่วนต่างราคาคุ้มค่ากับเทคโนโลยีและความสามารถของรถที่เพิ่มขึ้น ต้องการฟังก์ชันเต็มที่สุดได้ทั้งความหรูหราและสะดวกสบายแบบรุ่น Ultra และก็ได้ทั้งสมรรถนะการลุยแบบ โฟร์ wheel drive ด้วย สรุปก็คือเป็นรุ่นที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถ้าคุณมีงบประมาณถึง และต้องการความสามารถสูงสุดของตัวรถ รุ่นนี้คือคำตอบสุดท้ายเลยนะครับ
งั้นทาง AutoGuide Thailand จะขอสรุปให้ง่ายขึ้นไปอีก ว่าเพื่อนๆเหมาะกับรุ่นไหน อย่างแรกถามตัวเองก่อนว่าต้องการรถที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหรือไม่ ถ้าใช่หรือเผื่อไว้ดีกว่า ไปที่รุ่น Ultra ขับเคลื่อนสี่ล้อได้เลย ไม่ต้องลังเลครับ แต่ถ้าไม่ขับแต่ในเมือง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไปที่ข้อ สอง ได้เลยทีนี้ สุดท้ายถ้าคุณให้ความสำคัญกับงบประมาณ หรือความหรูหราสะดวกสบายมากกว่ากัน เน้นงบประหยัดคุ้มค่าก็เลือกรุ่นโปรหรือรุ่นเริ่มต้น แต่ถ้ายอมจ่ายเพิ่มเพื่อความสบายและได้ความพรีเมียมสูงสุด ก็เลือกรุ่น Ultra แบบ ทู ดับเบิลยู ดี ได้เช่นกัน และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนๆจะเลือกรุ่นไหน ก่อนจะจากกันถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ